เทรดโดยใช้ Market Gap เทคนิคนี้ง่ายแล้วก็win rate สูงค่ะ Gap ก็คือช่องว่างระหว่างราคาที่มันเกิดขึ้นระหว่างราคาปิดของแท่งเทียนก่อนหน้า กับราคาเปิดของแท่งถัดไป สาเหตุที่มักจะเกิดก็คือช่วงที่มีข่าวแรงๆ อย่างกราฟทองเนี่ยก็จะเจอบ่อยค่ะ หรือปกติเราก็จะเจอในช่วงที่ตลาดเปิดในวันจันทร์ แล้วเราจะทำกำไรจากมันยังไง กลยุทธ์นี้ชื่อว่า gapfill ค่ะ ง่ายๆเลยหลักการของมันก็คือ ราคาจะย้อนกลับไปปิด gap เสมอ ซึ่งเขามีการเก็บสถิติในตลาด Forex ว่า Gap มีโอกาสถูกปิดภายใน 2 วันสูงถึง 80%ดูตัวอย่างจากกราฟนี้ ราคามีการเปิด gap ขึ้นมา ราคาปิดอยู่ใต้ gap ซึ่งเราคาดการณ์ว่าราคาจะพยายามวิ่งกลับไปปิดช่องว่างนี้ บวกกับเทรนด์ก่อนหน้าเนี่ยเป็นขาขึ้น ดังนั้นเท่ากับว่า gap นี้มีโอกาสสูงที่ราคาจะกลับมาปิด เมื่อราคากลับมาทดสอบบริเวณกรอบล่างของ gap เราจะมองหาจังหวะ buy อย่างในกราฟนี้เกิด price action confirm เราก็จะเข้าเทรดในแท่งถัดไป ตั้ง TP ไว้ที่ราคาปิดของ gap SL เนี่ยตั้งไว้บริเวณ low ล่าสุด ดังนั้นเราจะไม่ได้เทรดทุก gap ค่ะ เพราะว่าเราไม่สามารถรู้ได้ว่าเมื่อไหร่ที่ราคาเนี่ยจะกลับมาปิด gap หรือมันอาจจะไม่กลับมาปิดเลยก็ได้ การควบคุมความเสี่ยงสำคัญ และควรใช้คู่กับการ confirm เพิ่มเติมเสมอ ก็จะช่วยเพิ่มความแม่นยำในการเทรดได้ค่ะ ใครเคยใช้เทคนิคนี้ในการเทรดได้กำไรหรือขาดทุน คอมเมนต์มาแชร์ประสบการณ์กันหน่อยค่ะ